โอเค ถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่อยากเข้าฟิตเนสแล้วคุณไม่กล้าอาจจะเขินอายหรืออะไรก็ตาม คลิปนี้ผมว่าสำหรับคุณเลยครับ ก็ ผมชื่อต้านะครับ ผมเป็นเด็กที่ เคยเหมือนกันอยากจะเข้ายิม ผมเคยอ้วนมาก่อนอ้วนแบบอ้วนค่อนข้างอ้วนมากเลยแหละ แล้วก็อยากพัฒนาตัวเองอยากออกกำลังกายนั่นนี่นู่น ผมก็อยากเล่นเวทใช่ไหมเข้ายิมนั่นนี่นู่น ผมก็เขินอายเหมือนกันเว้ยผมก็ไม่กล้า คนมันไม่เคยอะ get เปล่าแถมเป็นเด็กติดเกมเล่นเล่นแต่เกมอยู่แต่บ้านมาก่อนอะมันก็เลยแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไร social skill มันอาจจะน้อยใช่เปล่า ผมแนะนำอย่างแรกเลยนะคือ การหาเพื่อนไปเว้ย ซึ่งผมทำเองเหมือนกันก็คือผมพาเพื่อนไม่ใช่ผมพาเพื่อนไปเพื่อนอะพาผมไป เพื่อนผมมันมีพ่อมันเล่นฟิตเนสอยู่แล้ว แล้วก็มันก็เล่นบ้างอะไรอย่างงี้นั่นนี่นู่นเป็นแบบมันก็อ้วนเหมือนกันผมก็อ้วนเหมือนกันเราแบบคู่หูคู่อ้วนเลยทีนี้เราก็แบบพากันเข้าฟิตเนสโอ้ยเชี่ยแบบโอ้โฮตอนนี้แม่งโคตรหล่ออะเพื่อนผมแม่งโคตรหล่อแต่ตอนมันอ้วนตอนอ้วนหน้ามันก็เขาดีอยู่แล้วอะแต่พอแม่งผอมแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยหล่อจริงไอ้เบสมึงแม่งหล่อจริงเพื่อน anyway นี่แหละครับพ่อเพื่อนเขาก็พาผมเข้าไปแล้วก็แบบ เราหยิบจับอะไรไม่ถูกใช่ไหมพ่อเพื่อนเขาก็พานำมาแบบ เออพาเล่นเวต bench press มี Tricep pull down ผมยังไม่รู้ห่าอะไรเลยเขาก็สอนพาเล่นนั่นนี่นู่น สอนเทคนิคนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็คือเป็นการเข้ายิมครั้งแรกเลยครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรวะเบรกความกลัวของเราออกไปอะแล้วก็ อย่างที่สองนะครับที่ผมแนะนำก็คือ ให้คุณลองไป search หาสิ่งที่เรียกว่า Spotlight Effect มันคือการที่ คนเราอะชอบคิดว่าทุกคนอะจับตามองมาที่เรา get เปล่าแบบเหมือน spotlight อะส่องมาที่เราแล้วทุกอย่างแม่งมืดไปหมดเลยอะแบบเราจะเด่นอยู่คนเดียวไม่ได้บอกว่าเราแม่งดีเราแม่งเด่นเราแม่งเท่แบบอย่างโก้เลยคือไม่ใช่หมายถึงแบบ เราจะชอบคิดว่าคนมองเราคนจับผิดเราหรืออะไรต่างๆซึ่งความเป็นจริงนะเว้ย โดยเฉพาะในฟิตเนสอะ ทุกคน ไม่สนใจคุณทุกคนสนใจแต่ตัวเองทุกคนสนใจว่ากูจะยกได้เท่าไรวะกูจะยกได้มากกว่า week ที่แล้วหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยแม่งจะ bench press แม่งจะทับคอกูไหมวะแม่งไม่มี spotter blah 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 ทุกคนเขาสนใจแต่ตัวเอง get เปล่า มันมีน้อยมากเว้ย แล้วก็ คือคนที่ฟิตเนสอะ เขาไม่มาบุลลีคุณหรอกว่าเฮ้ยมึงแม่งอ้วนไปว่ะนั่นนี่นู่นว่ะมันก็อาจจะมีบ้างแหละแต่ว่ามันมีทุกที่คนเหี้ยๆ anyway โดยเฉพาะในฟิตเนสนะครับคือเขาจะแบบถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณอ้วนคุณนั่นนู่นนี่นู่นแล้วคุณเข้าฟิตเนสอะเขาจะยิ่งมองว่าแบบ <tsk> ดีว่ะเออไอ้เด็กนี่แม่ง นะเริ่มสนใจออกกำลังกายเออดีใจที่มีคนสนใจการออกกำลังกายมากขึ้น เยอะแยะจริงๆเชื่อผมไม่มีใครว่าคุณหรอกโดยเฉพาะคนคุณจะมักจะกลัวแบบ อะทำไมคนเราถึงกลัวถูกมองใช่เปล่าคุณกลัวว่าแบบคุณจะยกแล้วแบบดูโง่เง่าดูแบบฟอร์มไม่ดีแบบโอ้เออเออเหยื่อ อะไรก็ไม่รู้อะ get ใช่เปล่าแต่แบบ อย่าคิดมากเว้ยคือ ถ้าคุณฟอร์มไม่ดีอะมันจะมีอยู่สองอย่างที่จะเกิดขึ้นนะ1จะมีคนที่แบบ Fitness guy ที่แบบ พ่อหนุ่ม gym bro ที่อยู่ในห้องที่อยู่ในฟิตเนสมานานแล้วจะแบบเฮ้ยหนุ่มเนี่ยเราต้องเล่นอย่างงี้นะเว้ยเราอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่บาดเจ็บโอเคเปล่าถ้าเราไม่ไหวนะเราก็จะแบบเออใช้น้ำหนักน้อยลงหน่อยนั่นนี่นู่นเขาจะมาสอนเขาจะมาพูดคุยดีๆเลยเว้ยเขาไม่มีมาแบบวายกระจอกไอ้เหี้ยยกก็ไม่เป็นอีกระจอกไม่มีไอ้เหี้ยคุณเพิ่งเริ่มคุณเพิ่งเริ่มเขาก็รู้ว่าคุณเพิ่งเริ่มอย่าไปอายอย่าไปกลัวช่างแม่ง แล้วก็วิธีที่3นะครับอันนี้เขาเรียกว่า สุดโต่งไม่ได้สุดโต่งหรอกเขาเรียก คือคุณช่างแม่งอะคือแบบคุณจะไปแคร์ทำไมวะ คุณลองไปดูคลิปเก่าผมก็ได้ที่ไอ้วิธีเพิ่ม confidence อะเพิ่มความมั่นใจในตัวเองอะไอ้วิธีการช่างแม่งอะมันสามารถใช้ได้กับไอ้เหี้ยนี่เพราะว่า คุณจะแคร์ทำไมวะสมมุติเลยนะว่าสมมุติว่าแบบคุณเพิ่งเข้าไปแล้วมีคนมาแบบเฮ้ยกระจอกว่ะไอ้เหี้ยเล่นก็ผิดยกไม่ถูก คือคุณลองคิดกลับว่าแบบเย็ดแม่กูเพิ่งเริ่มวันแรก เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เก็ตเปล่าไม่ต้องแคร์แม่งมันไม่ใช่พ่อคุณไม่ใช่แม่คุณต่อให้พ่อผมบอกอย่างงี้ผมก็ไม่สนใจ คือพ่อผมยังผมวิดพื้นอยู่ที่บ้านพ่อผมบอกอะไรวิดแค่นี้เองเหรอเสร็จแล้วเหรอทั้งๆที่เขาก็ไม่เห็นว่าก่อนหน้านี้ผมวิดมา100ทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเก็ตเปล่าอย่าไปแคร์ ช่างแม่งอย่าไปสนใจ อืม เนี่ยลองย้อนกลับไปดูได้ครับแล้วก็ ไอ้พวกเนี้ยไอ้วิธีพวกเนี้ยคือผมก็ทำมาหมดแล้วเพราะแบบตอนอย่างที่ผมบอกแต่ตอนที่ผมเข้าไปอะกับพ่อเพื่อนน่ะเขาก็สอนนั่นนี่นู่นแล้วก็ เอาจริงนะแค่การที่คุณเริ่มเข้าไปครั้งแรกอะมันสามารถทำให้คุณแบบ เลิกกลัวได้อะเพราะว่า ความกลัวของเราคือมันเกิดจากการที่เราไม่รู้ใช่เปล่าแล้วเราก็แบบยังไม่กล้าทำสักทีแล้วความกลัว 99% เลยนะแบบ80 80% ก็ได้มันจะหายไปก็ต่อเมื่อเราเริ่มทำเว้ย เหมือนทำยูทูบอย่างเงี้ยผมกลัวว่าแบบผมอัปโหลดแล้วจะมีคนแบบมาเฮ้ยมึงนั่นนี่นู่นนั่นนี่นั่น blah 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 คือ พอหลังจากอัปโหลดปุ๊บหลังจาก publish ปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรไม่มีใครดูด้วยซ้ำอะเก็ตเปล่านั่นนี่นู่น ความกลัวมันก็หายไปหลังจากที่เราเริ่มทำเว้ยโดยฉะนั้นโทษทีฉะนั้นนะครับแนะนำว่าพาเพื่อนไปเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ผมก็ทำมาเองเออ เนี่ยแหละมันทำให้เราแบบเลิกกลัว คุณลองนึกย้อนดูนะว่าแบบขนาดอยู่ในโรงเรียนอะเวลาไปห้องน้ำเงี้ยบางทีคุณก็ชวนเพื่อนแบบเฮ้ยมึงไปห้องน้ำกับกูเปล่าหรือบางทีแบบ ไปห้างอย่างเงี้ยก็แบบเออไปแฟชั่นไหมไปเดอะมอลล์เปล่าอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละครับก็ มันอาจจะมีประมาณเท่านี้แล้วกันผมทำมา รวบๆสั้นๆแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆคือผมเคยทำคลิปนี้แล้วเว้ยแล้วผมใส่เพลงที่แบบเพลงแจ๊สที่มันแบบ เหมือนมีลิขสิทธิ์อยู่ในช่วงนั้นอะ 2-3 เพลงเว้ยผมแล้วแม่งก็แบบ YouTube Strike เออก็เลยตัดออกแม่งเลยทำคลิปใหม่แม่งเลยจบ นะก็ถ้าผมตกหล่นอะไรยังไงก็เม้นถามไว้ได้นะครับก็สงสัยอะไรคือเม้นถามไว้ได้เลยเพราะว่า ผมตอบทุกเม้นต์อยู่แล้วนะครับเพราะว่ายังไงตอนนี้ผมก็ยังไม่ดัง นะมีเม้นต์ไม่กี่เม้นต์ผมก็ตอบได้หมดนะครับผมตอบทั้งวันก็ได้ผมคุยกับผมในคอมเมนต์ยังได้เลย ล้อเล่นนะครับแต่ว่านั่นแหละครับชอบยังไงก็ฝากไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนที่เขาอยากเข้าฟิตเนสหรือเขาไม่กล้าเข้าฟิตเนสด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้จับมือกันพาไปฟิตเนสโอเคเปล่า ก็จบแล้วแหละบ๊ายบายแล้วกันครับผม